Mission To The Moon Podcast Continue with your mission.
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mission To The Moon Podcast นะครับคุณอยู่กับรวิศ หาญอุตสาหะครับผมเชื่อว่าทุกท่านน่าจะเคยเห็นคอนเทนต์ทำนองว่าอายุเท่าไหร่ต้องมีอะไรบ้างทำนองนี้ใช่ไหมฮะซึ่งจริงๆมันก็เป็นคอนเทนต์ที่ได้รับความนิยมพอสมควรนะแล้วก็มีการถูกเอาไปล้อเลียน parody ด้วยแต่ว่าก็มีคนดูจริงๆว่าเอ๊ะมันควรจะได้ยังไงอะไรยังไงจริงๆหรือเปล่านะครับ ในวันนี้เนี่ยผมคิดว่าเรา จะไม่ได้บอกว่าคุณควรจะมีหรือไม่มีอะไรแต่เราอยากจะมาชวนคุยกันนะครับว่า ไอ้เกณฑ์อายุเนี่ยนะฮะกับ เพราะผมก็เคยเขียนนะว่าแบบอายุเท่านี้แต่ผมไม่ได้บอกมีอะไรอายุเท่านี้ส่วนใหญ่ผมจะเขียนว่าได้คิดอะไรบ้างออกบ้างนะฮะ แต่ว่าในมุมมองว่าอายุเท่าไหร่ต้องมีอะไรเช่นอายุ30ต้องมีบ้านมีรถอะไรแบบนี้สมมุติเนี่ยนะฮะ ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยเรื่องนี้มันเกิดขึ้นจากอะไรมันเป็นความกดดันจากสังคมหรือว่าจริงๆแล้วมันเป็นธรรมชาติของเราหรือเปล่าที่เรารู้ว่าเรามีเวลาจำกัดบนโลกใบนี้เราก็เลยอยากจะทำอะไรเยอะๆที่เราฝันไว้หรืออะไรทำนองนี้นะครับ ในช่วงหลังมานี้เนี่ยผมให้ความสำคัญกับเรื่องนี้เยอะนะเพราะว่าผมรู้สึกว่า อย่างผมเนี่ย40กว่าเนี่ยมันต้องวางแผนไอ้ชีวิตที่เหลืออยู่ได้แล้วว่าคุณจะทำอะไรแบบจริงๆจังๆนะเหมือนกับว่า ไม่มีเวลาแล้วอย่างตอน20กว่าอย่างเงี้ยก็ไม่ได้คิดเรื่องนี้หรอกนะจริงๆ30กว่าก็ยังรู้สึกว่าเฮ้ยยังพอมีเวลาอยู่แต่พอเลข4เนี่ยเรารู้เฮ้ยมันไม่มีเวลาละมันต้อง คือผมใช้คำว่า sort it out อะว่าเฮ้ยไอชีวิตที่เหลืออยู่เนี่ยนะสมมุติว่าเราอยู่ได้ ถึงวัยอันสมควรแล้วนะฮะ มันก็อีกหลายสิบปีอยู่แต่ก็ ต้องวางแผนใช่ไหมเพราะเราว่ามันก็มีหลายประเด็นที่ต้องคำนึงถึงนะฮะทีนี้เนี่ย เวลาเราเห็นนะว่า30เท่านี้35เท่านี้เนี่ย เรารู้สึก กดดันไหม นะครับรู้สึกกดดันไหมนะครับ คำถามก็คือว่าความกดดันเนี่ยมันมาจากไหนนะครับซึ่งบอกได้เลยว่ามันก็มาจาก2อย่างคือมาจากสังคมหรือมาจากตัวเราเอง นะฮะ คือจริงๆเนี่ยเวลาเราเจอคนทักว่าเอ๊ะอายุเท่านี้แล้วยังไม่จุดๆอีกเลยเนี่ยนะฮะไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามเนี่ยนะครับ หลายคนบอกว่าเวลาไปงานรวมญาติมักจะเจอใช่ไหมนะฮะเอ๊ะมันต้องทำให้เรารีบร้อนรีบเร่งหรือเปล่านะครับหรือบางคนเนี่ยเห็นคนในโซเชียลมีเดียเห็นเพื่อนฝูงโอ้โหเขามีทุกอย่างแล้วเนี่ยนะครับ มันทำให้เราต้องรีบเร่งขึ้นไปอีกหรือเปล่าทำให้เราตัดสินใจพลาดหรือเปล่าเพียงเพราะว่าแรงกดดันมันเยอะเกินไปทั้งที่แรงกดดันพวกนี้ อาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องกับชีวิตเราขนาดนั้นก็ได้นะครับในวันนี้เนี่ยผมจะชวนทุกท่านมารู้จักกับสิ่งที่เรียกว่านาฬิกาทางสังคมฮะมันคืออะไรนะครับในขณะเดียวกันเนี่ยพอรู้จักไปแล้วเนี่ยเราอยากจะชวนคุยด้วยว่าคุณจะพยายามลดความกดดันจากนาฬิกาทางสังคมได้ยังไงไม่ได้หมายความว่าคุณจะมีหรือไม่มีสิ่งที่สังคมคิดว่าคุณควรจะมีนะฮะจะมีหรือไม่มีก็คงจะเป็นสิทธิของทุกท่านอยู่แล้วแต่ว่าเราจะลดความกดดันได้ยังไงนะครับแล้วก็รักษาความสุข ให้กับเราตลอดการเดินทางไม่ว่าเราจะเดินช้าเดินเร็วเนี่ยได้ยังไงนะครับ ก่อนอื่นเนี่ยไอ้คำว่านาฬิกาทางสังคมหรือว่า social clock เนี่ยนะฮะโดยนิยามของมันเนี่ยก็คือมันเป็นสิ่งที่สังคมสร้างมาเป็นค่านิยมร่วมนะฮะว่าหมุดหมายของอายุเกี่ยวข้องกับ สิ่งของหรือ ใช้คำว่าสถานะบางอย่างละกันนะฮะมีหมุดหมายสำคัญสำคัญนะฮะในชีวิตเช่น เรียนหนังสือจบ นะเรียนหนังสือจบมันก็ค่อนข้างจะตรงไปตรงมาเพราะว่าคนส่วนใหญ่ก็จะเริ่มเรียนหนังสือภาคบังคับพร้อมๆกันใช่ไหมฮะแล้วมันก็น่าจะจบใกล้ๆกันอะไรแบบนี้ นะครับการแต่งงานมีลูกมีบ้านมีรถนะฮะ พวกนี้เป็น social clock ทั้งสิ้นซึ่งก็ต้องบอกก่อนว่าในแต่ละสังคมเรื่องพวกนี้ก็จะแตกต่างกันออกไปนะครับบางสังคมก็จะ มีอย่างเข้มข้นนะฮะบางสังคมก็จะมีบ้างนะฮะหลวมๆบางสังคมก็ไม่มีหรือมีแบบมีน้อยมากไม่ค่อยมีใครสนใจว่างั้นเถอะก็คือสุดแล้วแต่ประมาณนี้นะครับอย่างกรณีอย่างผมเปรียบเทียบอันหนึ่งละกันอย่างเรื่องแต่งงานเนี่ยสังคมทางฟากตะวันออกเนี่ยทางเอเชียเนี่ยอาจจะซีเรียสมากกว่าสังคมทางตะวันตกใช่ไหม แต่ว่าการมีบ้านของตัวเองเนี่ยหรือว่ามีที่อยู่ของตัวเองเนี่ยสังคมตะวันตกจะซีเรียสมากถ้าเกิดว่ายังอยู่กับพ่อแม่ตอนอายุเยอะเนี่ยนะฮะสังคมตะวันตกก็จะมองเป็นความ failure ได้เหมือนกันนั่นคือในอดีตนะฮะปัจจุบันมันก็มีมุมมองหลากหลายมากขึ้นนะฮะเอาเป็นว่า เราจะเห็นคนจำนวนเยอะมากเลยนะฮะที่ใช้ชีวิตตามนาฬิกานี้นะครับแน่นอนว่าในอดีตเนี่ยนาฬิกานี้มันเข้มข้นมากนะฮะในอดีตนี้เข้มข้นมากแต่ปัจจุบันสังคมก็เริ่มเปิดกว้างหลายคนก็เริ่มตระหนักว่าหุ้ยเราไม่ต้องใช้ชีวิตแบบนี้ก็ได้นี่นานะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยความคาดหวังนี้เป็นบรรทัดฐานของสังคมในอดีตนะฮะแล้วมันก็ต้องบอกว่า ไม่ใช่แค่สังคมนั้นนะเวลาในช่วงนั้นด้วยนะครับยกตัวอย่างเช่นในโรมยุคโบราณเนี่ยนะฮะ มีค่านิยมโบราณเนี่ยนะฮะแล้วมีค่านิยมว่าอายุสำหรับการแต่งงานครับเด็กชายคือ14และผู้หญิงคือ12ซึ่งแบบถ้าเป็นตอนนี้นี่ คือผิดกฎหมายนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็จะเห็นว่ามันเปลี่ยนไปตามกาลเวลานะครับสมัยก่อนคนอาจจะอายุสั้นนะฮะก็เลยต้องรีบแต่งงานอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับอย่างไรก็ตามเนี่ยรู้ทั้งรู้ว่ามันเป็นสิ่งที่ คนเชื่อร่วมกันนะฮะ เราไม่ต้องทำตามก็ได้แต่ว่าหลายคนก็ยังรู้สึกกดดันมากๆกับเรื่องนี้อยู่นะบางคนเนี่ยกดดันจนเรื่องนี้กลายเป็นเรื่องที่สร้างความเครียดมากๆให้กับชีวิตได้ไอ้นาฬิกาทางสังคมเนี่ยนะฮะ ทีนี้ทำยังไงดีที่เราจะลดความกดดันจากเรื่องนี้ได้นะครับเราอยากจะทำตามหรือไม่ทำตามก็ได้เพียงแต่ว่าเราไม่ควรจะถูกกดดันจากนาฬิกาทางสังคมมากเกินไปนะครับ ข้อที่1คือเราจำเป็นจะต้องมีนิยาม แบบของเราเองเรื่องความสำเร็จเรื่องนี้สำคัญมากเพราะถ้าเราไม่มี นะฮะเราก็จะต้องไปยึดนิยามอะไรบางอย่างของสังคมมาเป็นเรื่องธรรมดาถูกไหมคือสมมุติว่าเราไม่มีนิยามความสำเร็จของเราเองเนี่ย เราก็ต้องไปเอาอะไรบางอย่างมานะครับ พอเราเอาอะไรบางอย่างมาซึ่งมันไม่ได้เป็นสิ่งที่เราชอบจริงๆเนี่ยเราก็อาจจะรู้สึกแบบ เฮ้ยตั้งคำถามเสมอว่าไอ้สิ่งที่กำลังทำอยู่เนี่ยมันเป็นความสุขของเราจริงๆเหรอนะฮะเราทำไปเพราะว่าเรากลัวไม่มีเหมือนคนอื่นเขาหรือเปล่านะครับจริงๆเนี่ยบางทีเราต้องตั้งคำถามจริงๆว่าเราต้องการของแบบนี้จริงหรือเปล่านะครับผมยกตัวอย่างนะครับ ผมว่าช่วงโควิดเนี่ยช่วยให้หลายคนได้คิดอะไรเยอะนะเพื่อนผมมีหลายคนที่รุ่นน้องเพื่อนและรุ่นน้องด้วยนะฮะส่วนใหญ่จะเป็นรุ่นน้องเพื่อนอาจจะไม่เยอะเท่าไหร่รุ่นน้องหลายคนผมเนี่ยเปลี่ยนงานนะ เปลี่ยนงานไปทำอาชีพอิสระจากที่เป็นผู้บริหารอะไรเนี่ยนะครับเปลี่ยนงานไปทำอาชีพอิสระเพราะว่า รู้สึกว่า ไม่ได้ต้องการเงินเยอะขนาดนั้น นะฮะหลายคนย้ายออกไปอยู่ต่างจังหวัดด้วยซ้ำนะครับ เราก็ทำงานเป็นเหมือนคล้ายๆฟรีแลนซ์อารมณ์ประมาณนั้นด้วยความสามารถของมีอยู่โอเคผมถามว่าเฮ้ยแล้วเงินมันไม่น้อยลงเหรอบอกน้อยน้อยเยอะด้วยบางคนเนี่ยรายรับหายไปครึ่งหนึ่งนะฮะเทียบกับตอนที่ทำงานเป็นผู้บริหารอยู่เนี่ย แล้วผมถามเราไม่เดือดร้อนบอกว่า คือพอเขามานั่งคิดดูจริงๆแล้วเนี่ยหลายอย่างในชีวิตที่เขาใช้อยู่มันไม่จำเป็นนะฮะ เอานี่ก็คือนิยามความสำเร็จเนาะถ้าเกิดถามสมัยก่อนเนี่ยบอกว่าโอ้โหคุณเป็นสมมติเป็นผู้บริหารอยู่ในบริษัทมหาชนอยู่ดีๆเนี่ยนะแล้วลาออกไป เป็นฟรีแลนซ์อย่างเงี้ยโอ้โหคนส่วนใหญ่ก็คงบอกว่าเฮ้ยคุณคิดอะไรอยู่ใช่ไหมเพราะว่านิยามความสำเร็จมันไม่เหมือนกันนะฮะแต่ว่าสมัยก่อนเราอาจจะไม่ได้นึกประเด็นนี้เยอะนะครับ ข้อที่2สำเร็จช้าไม่ได้แปลว่าล้มเหลวนะฮะคืออันเนี้ยมันเป็นเรื่องที่แบบว่า ชัดเจนมากนะครับคือถ้าให้เปรียบเทียบเนี่ย มันมีการเปรียบเทียบหลายแบบแต่อันนี้ผมชอบมากหนังสือของอาจารย์คิมรันโดนะเพราะเป็นวัยรุ่นหนึ่งเจ็บปวดเนี่ยยังจำได้เลยบอกว่าคนเราเหมือนดอกไม้อะมันมีฤดูของการผลิบานที่ไม่เหมือนกันนะครับซึ่งคือใช่เลยจริงๆคือแบบว่ามนุษย์เรามันเป็นอย่างนั้นจริงๆครับคือ คุณไปเร่งให้ไอ้ดอกเนี่ยมันจะบานตอนนี้ไม่ได้อะคือมันจะบานตอนนี้มันก็คือเวลาของมันเนี่ยเพราะฉะนั้นทุกอย่างมันมีเวลาจริงๆซึ่งเราอาจจะตอบไม่ได้เหมือนกันว่ามาจากเรื่องอะไรเขาจะมีต้นทุนชีวิตที่ดีกว่าจังหวะชีวิตเขาโชคดีกว่าอะไรไม่รู้อะแต่ว่าเขาก็อาจจะประสบความสำเร็จเร็วกว่าคนอื่นแต่ไม่ได้หมายความว่าการที่เราประสบความสำเร็จช้าแปลว่าเราไม่เอาไหนนะฮะ ตราบใดที่เรายังรู้สึกว่าเฮ้ยเราก็ยังเดินตามความฝันอยู่นี่นะฮะ ก็มันอาจจะเป็นรอเวลาแหละรอเวลานะครับ อันที่3อันนี้ผมชอบอย่ารีบตัดสินใจเพียงเพราะรู้สึกว่าตามคนอื่นไม่ทันนะฮะรู้สึกว่าเฮ้ย สมมติว่าแต่งงานอย่างเงี้ยนะครับเฮ้ยฉันต้องแต่งงานไอ้คนนี้แหละเพราะว่าเพื่อนแต่งงานกันหมดแล้วเนี่ยนะรู้สึกไม่ตามคนอื่นไม่ทันนะฮะทั้งที่จริงๆเราก็ไม่ได้ชอบไอ้คนนี้เท่าไหร่อ้าวงี้ก็กลายเป็นมีปัญหา หรือบางคนเนี่ยกู้เงินซื้อบ้านซื้อรถเพียงเพราะว่าเพื่อนๆมีกันนะฮะอ้าวอย่างนี้ก็อาจจะกลายเป็นมีปัญหาได้ถ้าเกิดโอเคถ้ากู้บ้านซื้อบ้านซื้อรถไม่มีปัญหาทางการเงินก็โอเคเพียงแต่ว่าบางคนเนี่ย ไม่ได้ซื้อเพราะเหตุผลเรื่องว่าตัวเองต้องการจะมีอันนั้นจริงๆเพียงแต่ซื้อเพราะแรงกดดันจากคนรอบข้างนะครับดังนั้นหากจะตัดสินใจอะไรเนี่ยเราก็ควรมั่นใจว่ามันเป็นสิ่งที่เราต้องการจริงๆนะครับสร้างความสุขให้เราจริงๆแล้วเราก็ไม่เดือดร้อนเพราะไอ้ของนั้นจริงๆนะฮะ ไม่ใช่ทำไปเพราะว่ากลัวว่าจะไม่ทันคนอื่นนะครับ ข้อที่4นะครับ ยากมากเลยข้อนี้นะเลิกเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นสักทีนะครับ จริงๆเราอาจจะบอกว่าเอาพูดกันตรงๆเลยนะทำ 100% ไม่ได้หรอกเพราะว่าการเปรียบเทียบเป็นธรรมชาติของมนุษย์นะครับมนุษย์เราเนี่ยต้องการเป็นส่วนหนึ่งของสังคมต้องการเป็นส่วนหนึ่งของกลุ่มนะฮะมันเป็นธรรมชาติที่มีมาตั้งแต่โบราณนะฮะแล้วเราก็ต้องรู้ว่าคนรอบๆตัวเราเป็นยังไงเพื่อที่เราจะได้ ไม่ถูกสังคมทิ้งไว้เบื้องหลังแล้วกันนะไม่ให้เราแตกต่างมากเกินไปและไม่ถูกสังคมทิ้งไว้เบื้องหลังนะครับ อย่างไรก็ตามเนี่ยปัจจุบันเนี่ยเราเปรียบเทียบกับคนอื่นเนี่ยอาจจะเยอะเกินไปโดยเราไม่รู้ตัวนะครับเพราะเราเห็นชีวิตคนอื่นทั้งวันนะคุณไถฟีด TikTok เนี่ยโอ้โหเห็นชีวิตคนอื่นทั้งวันใช่ไหมเราก็เลยเปรียบเทียบโดยเราไม่รู้ตัวนะเราก็ไม่ได้อยากจะว่าไปเปรียบเทียบบอกว่าเฮ้ยเราต้องการมีเหมือน TikToker คนนี้ไม่ใช่อ่ะ แต่ว่าเหมือนสมองเรามันก็ทำงานแบบนั้นไปนะครับก็ต้องระวังนะในประเด็นนี้ผมว่าโซเชียลมีเดีย เป็น ตัวขับเคลื่อนเรื่องนี้ที่สำคัญต้องระวังนะฮะ ข้อที่5ครับรู้นะว่าเราไม่ได้ตัวคนเดียวกับเรื่องนี้ไม่ว่าคุณจะตกอยู่ในสถานการณ์อะไรก็ตามนะครับคุณมีคนเป็นแบบคุณเยอะมากๆนะฮะอย่าท้อแท้นะครับไอ้คำพูดที่ว่าทำไมฉันถึงเจอเรื่องแบบนี้คนเดียวบนโลกนี่ไม่จริงหรอกเพราะว่าจริงๆแล้วมีคนเจอเรื่องแบบนี้เหมือนคุณเพียบเลยนะฮะเพียงแต่ว่าเราอาจจะ ไม่รู้เท่านั้นเองดังนั้นเนี่ย ก็หาความสุขในแบบตัวเองนะถ้าเกิดว่าบังเอิญเจอเพื่อนร่วมชะตาชีวิตที่เป็นเหมือนกัน ก็ให้กำลังใจซึ่งกันและกันด้วยนะครับ ข้อที่6ยินดีกับความสำเร็จของตัวเองครับความสำเร็จของคนอื่นก็ยินดีก็เป็นเรื่องที่ดีแล้วแต่อย่าลืมว่าความสำเร็จของเราเราก็ต้องยินดีด้วยเช่นกันนะครับเราต้องลองมาดูว่าเอ๊ะ สิ่งที่เราทำวันนี้เราทำเรื่องนี้ได้ดีเนี่ยให้รางวัลตัวเองสักนิดนึงนะครับชมตัวเองสักหน่อยหนึ่งว่าเฮ้ยฉันก็ทำได้เหมือนกันนี่หว่าแบบนี้นะฮะก็จะทำให้เราเนี่ยรู้สึกว่า เราเองก็มีดีเหมือนกันนะครับแล้วเราก็จะแน่นอนนะฮะไม่ใช่ว่าหมายถึงว่าเราจะ หลงไหลไปกับความสำเร็จจนไม่ดูหน้าดูหลังแต่ว่าบางคนเนี่ยทำอะไรสำเร็จก็ไม่ยินดีสักอย่างเลยเพราะรู้สึกว่าเฮ้ยฉันจะต้องเอาอีกได้อีกอย่างเงี้ยโอ้โหมันก็วิ่งตามอะไรตลอดชีวิตก็หาความสุขยากนะครับ ขอบคุณที่ติดตาม Mission to the Moon นะฮะแล้วเราพบกันใหม่พรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับ
Mission To The Moon Podcast Continue with your mission.